นาที่ศูนย์ศึกษายางนาท่านดูนะครับกล้องไปดูบนคนาคนาคือกองทุนหมุนเวียนทรัพย์สินและความสุข คนาเป็นกองทุนหมุนเวียนทรัพย์สินและความสุข หมุนเวียนทรัพย์สินที่เกิดจากเนื้อไม้ที่โตขึ้นทุกวัน จากมูลค่าจากการตีเป็นทุนจากตีเป็นค่าของธนาคารต้นไม้ตีเป็นค่าของหลักประกัน ต่อไปจะตีเป็นค่าของสวัสดิการนี่คือการหมุนเวียนในทรัพย์แล้วเมื่อมีทรัพย์มีระบบนิเวศที่ดีก็จะหมุนเวียน ในทรัพย์ที่เป็นทรัพย์แห่งความสุขก็คือกองทุนหมุนเวียนอากาศบริสุทธิ์กองทุนหมุนเวียนระบบฝนระบบร้อนแล้งเป็นปกติแล้วกองทุนนี้ก็จะสร้างเป็นกองทุนหมุนเวียนความสุข ในบริบทที่ความสุขที่เป็นประโยชน์สุขคือทั้งเกิดประโยชน์ เกิดสุข ขอให้ท่านมีความสุขกับการปลูกกองทุนหมุนเวียนบนคณารอบไร่รอบสวนรอบนารอบบ้านในแปลงไม้ของท่าน หรือโคกหนองนาที่กำลังทำอยู่ขณะนี้ขอให้มีความสุขครับ